STRV 122 คือรถถังหลักประจำการของกองทัพบกสวีเดน ซึ่งพัฒนามาจากแพลตฟอร์มของรถถังเยอรมันรุ่น Leopard 2A5 โดยผ่านการปรับปรุงเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ สภาพอากาศและภารกิจของประเทศสวีเดนรถถังรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ทั้งในด้านการป้องกันอาวุธและระบบควบคุมการยิง STRV 122 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรแบบเรียบภายในลำกล้อง ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้หลากหลายชนิด มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ ป้อมปืนสามารถหมุนได้ 360 องศาทำให้มีความคล่องตัวสูงในการรบ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานอีกหนึ่งกระบอก เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตนเอง หนึ่งในจุดเด่นของ STRV 122 คือระบบเกราะป้องกันขั้นสูงโดยใช้เกราะแบบคอมโพสิตที่สามารถทนต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง รวมทั้งมีการติดตั้งเกราะเสริมแบบ Active เพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านทานการโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีหรืออาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ ระบบควบคุมการยิงของ STRV 122 ถือว่าเป็นระบบที่ล้ำสมัยที่สุดระบบหนึ่งในโลก โดยสามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ใช้กล้องถ่ายภาพความร้อนกล้องมองกลางคืนและเลเซอร์วัดระยะ ซึ่งทำให้พลประจำรถสามารถทำการยิงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในทุกสภาพแวดล้อม STRV 122 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล MTU MB 873 KA 501 ขนาด 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้หรือพื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 550 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ถัง ภายในรถมีพื้นที่สำหรับลูกเรือ 4 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับพลยิงและพลบรรจุกระสุนโดยทุกตำแหน่งมีหน้าจอควบคุมและระบบสื่อสารที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างครบถ้วนทำให้สามารถประสานงานและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา STRV 122 ไม่เพียงแต่เป็นรถถังที่มีอาวุธร้ายแรงและเกราะแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารของสวีเดน ที่สามารถพัฒนาอุปกรณ์ทางการทหารให้มีคุณภาพในระดับสากล ปัจจุบันรถถังรุ่นนี้ประจำการอยู่ในหลายกองพันของกองทัพบกสวีเดน และยังถูกนำมาฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตร NATO อย่างต่อเนื่อง ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งการป้องกันการโจมตีและการเคลื่อนที่ STRV 122 จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสมดุลและทันสมัยที่สุดในยุโรป และยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพในการป้องกันประเทศและปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในระดับสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพ